สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงโดยประยุกต์กับอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง หรือ Pet Feeder by IoT นะคะ จัดทำโดย หนึ่ง นางสาวกุลปรียา ลาภกิจดี รหัส หกหนึ่งหนึ่งสองสองห้าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สาม สอง นายอาทิตย์ จันทราวัช รหัส หกหนึ่งหนึ่งสองสองห้าหนึ่งเก้าศูนย์สองสี่ สาม นายศุภณัฐ อุริต รหัส หกหนึ่งหนึ่งสองสองห้าหนึ่งเก้าศูนย์สี่ห้า สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หัวข้อที่จะนำเสนอนะคะ ที่มาของโครงงานเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงโดยประยุกต์กับอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง สถิติการเลี้ยงสุนัขและแมว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัตถุประสงค์ ประโยชน์ ภาพรวมของโครงงานอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง สอง มิติและ สาม มิติ ภาพรวมโครงงาน ผังการทำงาน บล็อกไดอะแกรมโหนด เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สองแปดสองหกหก บล็อกไดอะแกรม เซโว มอเตอร์ เซมาติก อุปกรณ์ และเอกสารอ้างอิง ที่มาของโครงงานเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงโดยประยุกต์กับอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง เนื่องจากชีวิตในปัจจุบันผู้คนจำนวนมากมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน เช่น หมาและแมว และเกิดปัญหาในการดูแลสัตว์เลี้ยง เมื่อเราไม่อยู่บ้านเป็นเวลานาน ทำให้สัตว์เลี้ยงหิวโหยหรือเสียสุขภาพด้วย ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำเล็งเห็นปัญหาว่าเป็นปัญหาสำคัญ จึงได้จัดทำโครงงานให้อาหารสัตว์เลี้ยงโดยประยุกต์กับอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงและต้องเดินทางเป็นเวลานานสามารถให้อาหารสัตว์เลี้ยงทางห่างไกลได้ เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต
สถิติการเลี้ยงสุนัขและแมวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ข้อมูลนี้เก็บรวบรวมเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่ถูกขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ โดยกราฟที่แสดงจะเป็นการแบ่งทุกๆสี่เดือนครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน มียอดสุนัขทั้งสิ้นนะครับ ห้าแสนเก้าร้อยสามสิบห้า ตัวครับ และแมว สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ตัวครับ สี่เดือนถัดมาในเดือนพฤษภาคมครับ ถึงเดือนสิงหาคมมียอดสุนัขเพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ตัว และมีแมวเพิ่มขึ้น ห้าหมื่นห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวครับ รวมมีสุนัข เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ตัว และแมว สามแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ ตัวครับ ในเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวนสุนัขเพิ่มขึ้น สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตัว และแมวเพิ่มขึ้น สองแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า ตัว รวมมีสุนัขนะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสี่ ตัว และแมว หกแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน มียอดสุนัขเพิ่มขึ้น สามแสนสี่หมื่นสองพัน หกร้อยสิบหก ตัวครับ และมีแมวเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ ตัว รวมนะครับ มีสุนัขทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนเก้าร้อยแปดสิบ ตัวครับ และแมว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวครับ เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสุนัขเพิ่มขึ้น สองแสนหนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ตัวครับ และมีแมวเพิ่มขึ้น หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ตัว รวมมีสุนัขนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว และแมว แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบ ตัวครับ เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ มีจำนวนสุนัขเพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัว และมีแมวเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ตัว รวมมีสุนัข สองล้านหกหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ตัว และ แมวนะครับ เก้าแสน เก้าหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสาม ตัว และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เดือนมกราถึงเดือนเมษายน มียอดสุนัขเพิ่มขึ้นนะครับ สามแสนเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตัว และแมว หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหก ตัวครับ รวมมีสุนัขนะครับ ตั้งแต่ มกรา ของปี หกหนึ่ง ถึง เมษาของปี หกสาม นะครับ มีจำนวนสุนัขทั้งหมด สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบห้า ตัวนะครับ และแมว ตั้งแต่เดือน มกราของปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงเมษา สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ มีจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเก้า ตัวครับ รวมนะครับ มียอด สุนัขและแมวนะครับ ที่ถูกขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ รวมทั้งสิ้น สามล้านห้าแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ตัวครับ
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาออกแบบเทคโนโลยี สร้างขึ้นเพื่อศึกษาเทคโนโลยี เพื่อศึกษาเทคโนโลยีให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ประโยชน์นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานสามารถแก้ปัญหาในการให้อาหารเมื่อไม่อยู่ใกล้ๆได้ ผู้จัดทำได้รับความรู้ประสบการณ์มากขึ้น สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีความรู้ความเข้าใจในโครงงานและการทำงานของอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง สามารถต่อยอดโอกาสทางการศึกษาและโครงงานที่ถูกพัฒนาในอนาคต ภาพรวมของโครงงานสองมิตินะคะ จะหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้ ภาพรวมโครงงานสามมิติค่ะ ด้านข้าง ด้านหน้า และด้านบนค่ะ ภาพรวมของโครงงานนะคะ ใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตก็ได้ค่ะ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย และเข้าแอปพลิเคชัน Blynk กดสั่งทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Blynk คำสั่งจะถูกส่งไปที่บอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก เมื่อบอร์ดได้รับคำสั่งแล้วจะส่งคำสั่งไปที่มอเตอร์เปิดปิดค่ะ แล้วมอเตอร์จะปล่อยอาหารลงมาเป็นเวลา สิบ วิ ใส่ในถาดที่เราเตรียมไว้ ผังการทำงานค่ะ ด้านซ้ายจะเป็น GitHub และด้านขวาเป็น Flowchart ค่ะ Start นะคะ เปิดเครื่อง ถ้าไม่เปิดจะลงไปบรรจบที่จบการทำงานข้างล่างค่ะ แต่ถ้าใช่ก็จะไปที่ อี เอส พี แปดสองหกหก เชื่อมต่อ Wi-Fi ต่อไปบอร์ดได้รับค่าจากค่าคำสั่งจากแอปพลิเคชัน Blynk นะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่ใช้ในการควบคุมแอปพลิเคชัน กดปุ่มที่แอปพลิเคชัน ถ้าไม่ก็จะปิดท่อส่งอาหารและจบการทำงาน ถ้าเปิด มอเตอร์จะเปิดท่อส่งอาหารและปิดภายในเวลา สิบ วิค่ะ และจบการทำงาน
Block diagram ของโปรเจกต์เรานะฮะ ก็จะมีส่วนของ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก แล้วก็ Servo Motor เป็นหลักนะฮะ หน้านี้นะฮะจะเป็น block diagram ของตัว Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับผม ทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นส่วนของ Analog แล้วก็ทางด้านขวามือเป็นส่วนของดิจิตอลนะฮะ เอ่อ อี เอส พี แปดสองหกหก นะจะเป็นชิปไมโครคอนโทรลเลอร์ที่มีโมดูล Wi-Fi ครับ สามารถเขียนโค้ดลงไปเพื่อสั่งเนี่ยให้มันทำงานได้นะฮะ ต่อมานะครับจะเป็นตัว Servo Motor ที่ใช้ควบคุมการเปิดปิดของช่องให้อาหารนะฮะ ตัว Input เข้ามานะฮะก็จะมาเข้ามาในส่วนของ หน่วยควบคุมประมวลผลนะฮะหรือว่าเป็น Electronic Control System ครับ จากนั้นก็จะส่งไปที่มอเตอร์ แล้วแล้วก็ไปที่เกียร์ทดแรงนะฮะ ตัวส่วนสีส้มด้านล่างนะฮะจะเป็น เซ็นเซอร์ตรวจจับตำแหน่งนะฮะเพื่อหาค่าองศาในการหมุนนะครับ แล้ว ขวาสุดนะฮะจะเป็นส่วนของ Output ครับผม schematic ของโปรเจกต์นี้นะฮะ ทางด้านขวามือนะจะเป็นตัวของ Servo Motor ครับ ซ้ายมือนะฮะจะเป็นตัวของ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก ครับ แล้วก็ด้านบนนะจะเป็นแบตเตอรี่ อุปกรณ์ของเรานะครับ Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก Serial Wi-Fi นะฮะ ใช้เป็นตัวแรกนะฮะ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้เป็นชิป ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่มี Wi-Fi ครับ สามารถรับ Wi-Fi แล้วก็เขียนโค้ดอะไรต่างๆได้นะฮะ ราคา แปดสิบห้า บาทครับ จากร้าน arduino na dot com ซื้อมาวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์มอเตอร์ที่ใช้ในการเปิดปิด ถาดให้อาหารอย่างที่บอกนะฮะ เป็น เอ็ม จี เก้าศูนย์ห้า Servo Metal Gear Tower Pro ครับ ราคา แปดสิบเก้า บาท จากร้าน arduino na dot com ครับ ซื้อวันที่ สามสิบ มีนาคมเหมือนกันนะ ต่อมาครับเป็นสายไฟ jumper ต่อกับเบสบอร์ด แพ็คละ หกสิบห้า เส้นครับ เป็นสายที่ใช้ต่อกับ เบสบอร์ด แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับ ใช้ต่อไฟเข้าไปอะไรประมาณนี้นะ ราคา สี่สิบ บาทครับ จากร้าน arduino na dot com แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นรางถ่าน หก โวลต์นะฮะ ราคา สามสิบห้า บาท ในนี้จะมีถ่าน สี่ ก้อนนะฮะ เป็นถ่านแมงกานีสขนาด Triple A ครับ ราคานะครับ ห้าสิบแปด บาทนะครับ ใช้ สี่ ก้อน ร้านที่ซื้อนะครับคือร้าน arduino na dot com เหมือนเหมือนกันนะครับผม ส่วนนี้ครับเป็นส่วนของเบสบอร์ด เอ็ม บี หนึ่งศูนย์สอง ครับ เป็น รางที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ครับ เอาสายเมื่อกี้นะฮะ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ราคา สามสิบ สี่สิบ บาทครับผม จากร้าน arduino na dot com ซื้อมาวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกันนะครับ อ้างจริงอิงจากร้าน arduino na dot com นะครับผม อุปกรณ์อื่นๆนะฮะก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่หาได้ทั่วไปครับผม อย่างตัวแรกนะครับเป็นกระป๋องทรงกระบอกสูงขนาด ยี่สิบ เซนนะฮะ ตัวนี้เราหาจากขนม ในร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะฮะ แล้วก็ แก้วพลาสติกแข็งสูงประมาณ สิบแปด เซนติเมตรนะฮะ ตามภาพนะ อ่า ส่วนนี้ ภาพนี้น่าจะเป็น แก้วจากโรงหนังครับผม สามารถหาได้ทั่วไป แล้วก็ขวดน้ำพลาสติกทั่วไปธรรมดาเลยนะฮะ อ้างอิงรูปภาพนะครับจาก เว็บขายดี ดอท คอม ครับ แล้วก็ ช็อปออนไลน์ เทสโก้โลตัส ดอท คอม ครับ หน้านี้จะเป็นเอกสารอ้างอิงของโปรเจกต์ของเรานะฮะ ต่อไปครับจะเป็นส่วนของการทดลอง
อุปกรณ์ที่เลือกใช้ครับ อี เอส พี แปดสองหกหก Node เอ็ม ซี ยู ครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้วยสาย ยู เอส บี ครับ ถ่าน หก โวลต์ครับ เป็นพลังงานให้กับเซอร์โวมอเตอร์ครับ
ขั้นตอนการใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดแอปพลิเคชัน Blynk ขึ้นมาครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านบนขวามือครับ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม เมื่อเราเปิดแล้วนะครับ เช็คดูครับว่าเครื่องออนไลน์อยู่หรือเปล่า ถ้าออนไลน์นะครับ กดที่ปุ่มสีเขียวครับ เพื่อเป็นการเปิดเครื่องครับ เพื่อให้อาหารตกลงมาใส่ที่ใส่อาหารของเรานะครับ เมื่อครบประมาณสิบวิแล้วนะครับ เครื่องจะหยุดทำงานเองโดยอัตโนมัติครับ
ขอจบการนำเสนอโครงงานเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงโดยประยุกต์กับอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ